สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาส่งค่ะ มีของมาส่ง เป็นอาหารที่ผู้ใหญ่ใจบุญท่านส่งมาให้ค่ะ แม่กิ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเนาะ ได้ส่งอาหารมา ยี่สิบสี่ กระป๋องเลยค่ะ ยี่สิบสี่ กระป๋องเลยมาให้กับเด็กๆค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นกระดาษเปียกด้วยค่ะ กระดาษเปียกแล้วก็กระดาษทิชชู่ด้วย แม่กิ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะ ที่ส่งมาให้ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองท่านนี้ที่ส่งมอบมาให้ด้วยนะคะ ที่ส่งของมาให้กับบ้านเราค่ะ แม่กิ่งกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น และขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดว่ากระดาษเปียกกับกระดาษทิชชู่น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นเอ่อผู้ใหญ่ใจบุญที่เคยส่งมาให้ค่ะ คิดว่านะ แล้วก็อันนี้ก็ให้ดูบุญมีของเรานะคะ บุญมีกินข้าวโชว์อีกแล้วครับ กินข้าวโชว์อีกแล้วนะคะ กินข้าวเองนะคะ วันนี้บุญมีก็กินข้าวเองครับ แต่ว่ากินไม่หมดถ้วยนะคะ แม่ก็ต้องป้อนเอา แต่ยังกินดีดีอยู่นะคะ ยังกินดีอยู่ ตอนที่แม่ทำอาหารให้ทำท่าหิวนะคะ ทำท่าหิว แต่พอเลียแป๊บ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 ไปครึ่งถ้วยก็พอค่ะ เก่งขึ้นทุกวันแล้วนะครับ แล้วต่อไปบุญมีจะกินข้าวโชว์พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกวันเลยนะครับ หน้าตาสดใสนะคะ หน้าตาสดใสบุญมีของเรา พ่อพ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อ F บุญมีนะครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อบุญมีนะครับ ช่วงนี้จะเห็นบุญมีบ่อยๆนะครับ เพราะว่าอยากให้เห็นนะคะอยากให้เห็นพัฒนาการของเขาในทุกๆวันเนาะ ในทุกๆวันเขาทำอะไรได้บ้าง เป็นยังไงบ้าง กินอีกลูก นี่รูปหล่อขึ้นทุกวันค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญเอ่อที่ส่งของมาให้ในวันนี้อีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ได้เมตตาพวกเราครอบครัวตระกูลทอง สั่งอาหารกระป๋องมาให้ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ แล้วก็กระดาษเปียกด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะพอยังลูก ฮะ พอยังลูก พอยัง ยังไม่พอเลยครับ ยังอร่อยอยู่เลยครับ แม่กิ่งอัดเสียงอยู่ข้างนอกจะเสียงดังหน่อยนะคะ แล้วก็สตูลของเรานะคะ สตูลของเรานั่ง นั่งชมรถค่ะ นั่งชมรถ นั่งดูดูนกดูรถเนาะ ดู <laughs> ดูทำหน้าทำตาคอยืดคอยาวนะคะ คนสวย เขานั่งอยู่ตรงนี้เขาจะมองเห็นรถวิ่งผ่านข้างนอกนะคะ ผ่านอยู่หน้าบ้านเนาะ นางชอบค่ะ นางชอบมานั่งอยู่แบบนี้ ถุงทองก็เหมือนกัน ถุงทองก็ชอบค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ให้ดูนะคะ ดูนะคะ ดูทองแท้ ทองแท้กับทองพูนนะคะ แม่กิ่งพาไปหาหมอ ร้องมากมาย ลูกชายตาเจ็บนะคะ ลูกชายตาเจ็บทองพูน
ความแสบ
ดูนะคะ ลืมตาแทบจะไม่ได้ แต่พอมาเจอคุณหมอเริ่มลืมได้แล้วค่ะ
ร้อยหนึ่งครับ
ลืมได้แล้ว ตอนที่อยู่ในบ้านนี่ แม่กิ่งเห็นตกใจเลยนะคะ ตกใจ หาหมอก่อนลูก ให้หมอดูให้ก่อนนะ ก็คือไม่มีแผลอะไรนะคะ ในตาไม่มีแผลนะ อันนี้ก็เด็กหลังบ้านค่ะ เด็กหลังบ้านแก๊งแมวส้มของเรา พี่ทอง พี่ทองทิวกับทองเอกนะคะ ทองทิวทองเอกแก๊งแมวส้ม อ้อนแม่นะคะ พากันอ้อนแม่ อันนี้ทองกวาวกับทองสร้อยนะคะ แมวเปลือกของเราเนาะ แมวเปลือกของเราน่ารักมากมายเลยนะคะ บ้านใครมีแมวเปลือกบ้างเอ่ย เนี่ยบ้านเขาสองสาวนะคะ มีสองสาวน่ารักมากๆ ขี้อ้อนกันด้วยนะคะ ขี้อ้อนกัน สองพี่น้อง แมวส้มก็สองพี่น้องนะคะ ทองเอกกับทองทิว แมวเปลือกก็สองพี่น้องค่ะ แล้วก็มีดำน้อย มีดำน้อยเสริมมาอีกคนนึง ดำน้อยทองสุกนะคะ ดำน้อยทองสุกน้อยของเรา สาวขี้อ้อนอีกคนนึงค่ะ ให้ดูท่านอนของทองเอกนะคะ นอนแบบชิลๆสบายๆนะคะเขาอะพอดีแม่เอาขนมให้กินค่ะ เอาปลาเส้นให้กินเนาะ อันนี้คือหลังจากกินกันเสร็จแล้วนะคะ กินกันเสร็จแล้วก็เอกเขนกกันค่ะ ส่วนทองสร้อยยังกินไม่อิ่ม ยังกินไม่อิ่ม แล้วก็มองของเรานะคะ มองก็จะเห็นมองมาชอบมาอ้อนแม่อยู่มุมนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุมนี้เป็นมุม มุมนี้เป็นมุมที่เหมาะครับ แม่ก็จะยืนพอดีตรงเอวพอดีเลยนะคะ แล้วเขาก็จะอ้อนเกือกกิ้งแม่อยู่แบบนี้ค่ะ ก็เลยเป็นมุมเหมาะๆที่ที่จะเห็นเขาอยู่ตรงนี้ประจำซะส่วนใหญ่ หนุ่มน้อยหน้ามนของเรา นำโชคน้องสบายดีนะคะ น้องสบายดีถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีเพื่อนเล่น แต่ว่าน้องก็เล่นของน้องอยู่คนเดียวค่ะ น้องก็อยู่ของน้องน้องได้ เงียบๆค่ะ อยู่แบบเงียบๆ แล้วก็อาศัยนี่แหละอ้อนแม่เอาใช่ไหมลูก อาศัยมาอ้อนแม่เอาครับ เห็นหน้าแม่ไม่ได้นะคะ เป็นต้องเรียก เป็นต้องเรียกแม่ตลอด แม่กิ่งขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของแม่กิ่ง งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ